สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องคนบ้าชอบเที่ยวนะครับ วันนี้จะมาดูฟาร์ม เล็กๆของคุณนพเก้านะครับ มาดูฟาร์มไก่นะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงประมาณ20ตัวนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มไข่ประมาณ ได้วันละ 12-13 ฟองนะครับไก่20ตัว เนี่ยครับกำลังไข่อยู่เลยครับ น่ารักไหมครับนี่ไก่ผมน่ารักไหม น่ารักไปขาย นี่จะเข้ากล้องเหรอ เราพาไปดู ที่เลี้ยงแหนแดงนะ บ้านก็จะรกๆหน่อยนะครับ นี่ครับที่เลี้ยงแหนแดงของผม ที่แรกเลี้ยงใส่กระมัง มันไม่พอ ก็เลยทำบ่อขึ้นมาใหม่นะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน ดัก ตอนนี้ตักให้ไก่กินเกือบหมดแล้วครับมันปล่อยมันขยาย สัก 4-5 วันก็เต็มแล้วครับ นี่ก็จะมีร่มนะครับ เอาไว้บังแดด ให้มัน ต่อไปครับจะพาไปดูฟาร์มงู ฟาร์มงัว <laughs> พูดก็ไม่ชัด ตอนนี้ก็มีประมาณ 11 ตัวนะครับ ส่วนมากมีแต่ตัวเมีย สวยไหม พร้อมหมดแล้วครับ หญ้าก็ไม่มีจะกิน นี่พร้อมกว่าเพื่อนนี่ เห็นแต่ซี่โครงแล้ว ส่วนตัวนู้นกำลังอาบแดดนะครับ สบายใจเลย นี่น้องสุดเพื่อนเพิ่งออก ฮัลโหล มาฮัลโหลกล้องหน่อยเร็วๆ มันเลียมือทำไมเนี่ย แลบลิ้นให้ดูหน่อยเร็ว แลบลิ้นหน่อย นี่ตัวเล็ก ออกมายืนเลยเร็ว เข้ากล้อง นี่ ตัวนี้ดื้อกว่าเพื่อนนะครับนี่ โคตรดื้อเลยนี่ นี่ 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 วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ